ประโยชน์ของแตงโม และข้อควรระวังที่ควรทราบก่อนกิน แตงโมเป็นพืชตระกูลแตงเช่นเดียวกับแคนตาลูป เมลอนแตงกวาเป็นต้น พันธุ์ที่อาจรู้จักกันดีเช่นพันธุ์จินตหราแตงโมส่วนใหญ่มีรสหวานเปลือกมีสีเขียวเป็นริ้วเนื้ออาจมีสีแดงหรือสีเหลืองแล้วแต่สายพันธุ์ผลไม้ชนิดนี้จัดเป็นผลไม้ฉ่ำน้ำจึงนิยมรับประทานเพื่อเพิ่มความชุ่มชื้นหรือดับร้อนนอกจากนี้แตงโมยังมีสารอาหารหลากหลายและยังอาจมีประโยชน์ต่อสุขภาพเช่นช่วยลดความเสี่ยงมะเร็งและเบาหวานช่วยป้องกันภาวะขาดน้ำช่วยบำรุงหัวใจอย่างไรก็ตามควรบริโภคแตงโมในปริมาณที่เหมาะสม เพราะหากมากเกินไปก็อาจส่งผลเสียต่อสุขภาพได้เช่นทำให้เสี่ยงน้ำตาลในเลือดสูง คุณค่าทางโภชนาการของแตงโม ข้อมูลจากกระทรวงเกษตรแห่งสหรัฐอเมริกา United States Department of Agriculture หรือ ยู เอส ดี เอ ที่ตีพิมพ์เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ระบุว่าแตงโมสุก หนึ่งร้อย กรัมมีน้ำเป็นส่วนประกอบ เก้าสิบเอ็ดจุดสี่ มิลลิลิตร ให้พลังงาน สามสิบ กิโลแคลอรี่ และมีสารอาหารต่างๆ ดังต่อไปนี้ คาร์โบไฮเดรต เจ็ดจุดห้าห้า กรัม น้ำตาล หกจุดสอง กรัม แบ่งเป็นน้ำตาลฟรุกโตส สามจุดสามหก กรัม น้ำตาลกลูโคส หนึ่งจุดห้าแปด กรัม น้ำตาลซูโครส หนึ่งจุดสองหนึ่ง กรัม และน้ำตาลมอลโทส ศูนย์จุดศูนย์หก กรัม โปรตีน ศูนย์จุดหกหนึ่ง กรัม ไฟเบอร์ ศูนย์จุดสี่ กรัม ไขมัน ศูนย์จุดหนึ่งห้า กรัม โพแทสเซียม หนึ่งร้อยสิบสอง มิลลิกรัม แมกนีเซียม สิบ มิลลิกรัม วิตามินซี แปดจุดหนึ่ง มิลลิกรัม วิตามินเอ ยี่สิบแปด ไมโครกรัม อาร์ เอ อี นอกจากนี้ในแตงโมยังมีวิตามินและแร่ธาตุอีกหลากหลายชนิดเช่นเหล็กสังกะสีวิตามิน บี หนึ่ง วิตามิน บี สอง วิตามิน บี สาม วิตามิน บี ห้า วิตามิน บี หก โฟเลต โคลีน แคโรทีน ลูทีน และซีแซนทีน โดยเฉพาะไลโคปีน ซึ่งมีคุณสมบัติเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่ช่วยปกป้องเซลล์ไม่ให้ถูกอนุมูลอิสระทำลายจนเสื่อมสภาพก่อนวัย และอาจนำไปสู่โรค มะเร็งโรคหัวใจโรคเบาหวาน เป็นต้น ประโยชน์ของแตงโม แตงโมอุดมไปด้วยสารอาหารที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพ โดยมีงานศึกษาวิจัยทางวิทยาศาสตร์ที่สนับสนุนคุณสมบัติในการรักษาและป้องกันโรค และการส่งเสริมสุขภาพของแตงโม ดังนี้ ช่วยลดความเสี่ยงในการเกิดภาวะขาดน้ำ แตงโมได้ชื่อว่าเป็นผลไม้น้ำ เนื่องจากมีน้ำประกอบอยู่มากถึงประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ยกตัวอย่างแตงโมสุก หนึ่งร้อย กรัมมีน้ำ เก้าสิบเอ็ดจุดสี่ มิลลิลิตร และการรับประทานอาหารที่มีน้ำในปริมาณมากอาจช่วยให้ร่างกายชุ่มชื้นส่งผลให้ระบบต่างๆของร่างกายทำงานได้อย่างเป็นปกติ เช่นการควบคุมอุณหภูมิของร่างกายการลำเลียงสารอาหารไปสู่อวัยวะส่วนต่างๆ ทั้งยังช่วยให้ร่างกายตื่นตัวอยู่เสมอ และช่วยลดความเสี่ยงในการเกิดภาวะขาดน้ำ อาจช่วยลดความเสี่ยงมะเร็ง สถาบันมะเร็งแห่งชาติประเทศสหรัฐอเมริกาเผยว่าอนุมูลอิสระเป็นอันตรายต่อร่างกายสามารถทำลายเนื้อเยื่อและเซลล์ หรือทำให้ส่วนประกอบต่างๆของเซลล์เช่น ดี เอ็น เอ โปรตีนเยื่อหุ้มเซลล์แปรสภาพ และเสื่อมสภาพก่อนวัยส่งผลให้เกิดโรคร้ายแรงเช่นโรคมะเร็ง แต่หากร่างกายมีสารต้านอนุมูลอิสระเพียงพอ อาจช่วยปรับสมดุลของอนุมูลอิสระภายในร่างกายและลดความเสี่ยงในการเกิดโรคดังกล่าวได้ ในแตงโมมีสารต้านอนุมูลอิสระเช่นไลโคปีน คิวเคอร์บิทาซิน อี คิวเคอร์บิทาซิน อี โดยงานวิจัยชิ้นหนึ่งเกี่ยวกับความสัมพันธ์ของไลโคปีนกับความเสี่ยงมะเร็งที่ตีพิมพ์ในวารสารเมดิซีน บอลทิมอร์ ประเทศสหรัฐอเมริกาเมื่อเดือนสิงหาคม พุทธศักราช ยี่สิบห้าห้าสิบแปด ซึ่งได้ทำการวิจัยโดยการทบทวนวิเคราะห์ และสรุปข้อมูลจากงานวิจัยอื่นที่เกี่ยวโยข้องจำนวนกว่า สองพันสามร้อย ชิ้นพบว่าการบริโภคไลโคปีน ซึ่งมีฤทธิ์ต้านมะเร็งเป็นประจำอาจช่วยลดความเสี่ยงในการเกิดโรคมะเร็งต่อมลูกหมากได้ เนื่องจากไลโคปีนอาจช่วยลดระดับ ไอ จี เอฟ วัน ไอ จี เอฟ หนึ่ง ซึ่งเป็นฮอร์โมนที่มีโครงสร้างคล้ายอินซูลิน และทำให้เซลล์แบ่งตัวเมื่อฮอร์โมนชนิดนี้ลดลง จึงอาจช่วยยับยั้งการแบ่งตัว และการเจริญเติบโตของเซลล์มะเร็ง อาจช่วยบรรเทาอาการปวดกล้ามเนื้อ แตงโมมีกรดอะมิโนชื่อว่าซิทรูลีน ซิทราลีน ซึ่งอาจช่วยบรรเทาอาการปวดกล้ามเนื้อ และช่วยเพิ่มสมรรถภาพในการออกกำลังกาย โดยงานวิจัยชิ้นหนึ่งของคณะเภสัชศาสตร์ มหาวิทยาลัยโคกรอเรยกอ่างประเทศเกาหลีใต้ ที่ตีพิมพ์ในวารสาร Journal of Sport and Health Science ของประเทศจีน เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งได้ศึกษาเกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างซิทรูลีนกับระดับแลคเตตในเลือดค่าความเหนื่อย และอาการปวดกล้ามเนื้อหลังออกกำลังกายด้วยวิธีการทบทวนวิเคราะห์ข้อมูล และสรุปข้อมูลที่ได้จากงานวิจัยที่เกี่ยวข้อง สิบสาม ชิ้น ซึ่งมีผู้เข้าร่วมงานวิจัยทั้งหมด สองร้อยหก คนพบว่าการรับประทานอาหารเสริมซิทรูลีน เป็นประจำช่วยลดค่าความเหนื่อย และอาการปวดกล้ามเนื้อหลังออกกำลังกายได้จริง โดยไม่ส่งผลต่อระดับแลคเตตในเลือด ซึ่งแลคเตต แลคเตต เป็นกรดชนิดหนึ่งที่ร่างกายจะหลั่งออกมาเมื่อออกแรงมากๆ ยิ่งมีแลคเตตสูง ก็จะยิ่งส่งผลเสียต่อกล้ามเนื้อทำให้มีอาการปวดเมื่อกล้ามเนื้อล้า อาจช่วยบำรุงผิว วิตามินซีจะช่วยกระตุ้นการสร้างคอลลาเจน ซึ่งเป็นโปรตีนที่ทำให้ผิว และผมแข็งแรงส่วนวิตามิน เอ ก็มีส่วนในกระบวนการสร้าง และฟื้นฟูเซลล์ ผิวหนังการรับประทานแตงโมที่อุดมไปด้วยวิตามิน เอ และวิตามินซีเป็นประจำ จึงอาจช่วยให้สุขภาพผิว และเส้นผมแข็งแรงขึ้นได้ โดยงานวิจัยชิ้นหนึ่งเกี่ยวกับบทบาทของวิตามินซีต่อสุขภาพผิวที่ตีพิมพ์ในวารสาร Nutrients เมื่อเดือนสิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ พบว่าวิตามินซีมีฤทธิ์ต้านอนุมูลอิสระที่อาจช่วยปกป้องผิวจากรังสี ยู วี โดยเฉพาะเมื่อทำงานรวมกับวิตามิน อี ช่วยกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนให้กับผิว ช่วยให้แผลที่ผิวหนังสมานเร็วขึ้นช่วยลดการเกิดแผล เป็นทั้งยังอาจช่วยลดเลือดริ้วรอยก่อนวัยได้ด้วย อาจช่วยในการควบคุมน้ำหนัก แตงโมเป็นผลไม้รสหวานที่ให้พลังงานต่ำหากรับประทานแตงโมเป็นอาหารหวาน หรือเป็นของว่างรองท้องระหว่างมื้ออาหารในปริมาณพอเหมาะอาจส่งผลดีต่อการลดน้ำหนักมากกว่าการรับประทานเบเกอรี่ หรือขนมขบเคี้ยว โดยงานศึกษาชิ้นหนึ่งของมหาวิทยาลัยซานดิโก San Diego State University ประเทศรัฐอเมริกาที่ตีพิมพ์ในวารสาร Nutrients เมื่อเดือนมีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ซึ่งได้วิจัยเกี่ยวกับผลของการบริโภคแตงโมสดกับการตอบสนองต่อความอิ่มแบบฉับพลัน และความเสี่ยงในการเกิดโรคข้อหัวใจ และหลอดเลือดในผู้ใหญ่อายุ สิบแปดถึงห้าสิบห้า ปี ที่มีน้ำหนักเกินและเป็นโรคอ้วน โดยให้กลุ่มตัวอย่างกลุ่มแรก รับประทานแตงโมสดทุกวันวันละสองถ้วย ประมาณ สามร้อย กรัม ซึ่งให้พลังงาน เก้าสิบสอง กิโลแคลอรี่ และให้กลุ่มตัวอย่างกลุ่มที่สองรับประทานคุกกี้ที่ให้พลังงานเท่ากัน เป็นเวลาทั้งหมด สี่ สัปดาห์พบว่าแตงโมสดช่วยให้อิ่ม และอยู่ท้องนานกว่าคุกกี้ โดยสามารถลดความหิว และความอยากอาหารได้นานกว่า เก้าสิบ นาทีหลังรับประทานนอกจากนี้กลุ่มตัวอย่างที่รับประทานแตงโมสดยังมีรอบเอวเล็กลงน้ำหนักตัว และระดับน้ำตาลในเลือดลดลง ทั้งยังมีระดับสารต้านอนุมูลอิสระ และไขมันในเลือดที่สมดุลขึ้นด้วย อาจช่วยทำให้ข้อต่อแข็งแรงขึ้น สารในกลุ่มแคโรทีนอยด์อย่างเบต้า คริปโตแซนทีน เบต้าคริปท็อกซันติน ในแตงโมอาจช่วยป้องกันข้อต่ออักเสบส่งผลให้ความเสี่ยงในการเกิดโรคเกี่ยวกับข้อต่อเช่นโรคข้ออักเสบรูมาตอยด์ลดลงได้ โดยงานวิจัยชิ้นหนึ่งที่ตีพิมพ์ในวารสาร The American Journal of Clinical Nutrition ประเทศสหรัฐอเมริกา เมื่อเดือนสิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ซึ่งได้ศึกษาเกี่ยวกับความสัมพันธ์ของสารเบต้า คริปโตแซนทีน และโรคข้ออักเสบหลายข้อ โดยการวิเคราะห์ข้อมูลผู้ป่วยโรคข้ออักเสบหลายข้อชาวยุโรปจำนวนกว่า สองหมื่นห้าพัน รายพบว่าการบริโภคเบต้า คริปโตแซนทีนให้มากขึ้นจากการดื่มน้ำส้มคั้นสดวันละหนึ่งแก้ว เป็นต้นอาจช่วยลดความเสี่ยงในการเกิดโรคที่เกี่ยวข้องกับการอักเสบ เช่นโรคข้ออักเสบรูมาตอยด์ เผลอกลืนเมล็ดแตงโมจะเป็นอันตรายไหม โดยปกติแล้วการเผลอกลืนเมล็ดแตงโมเพียงไม่กี่เมล็ด ลงท้องมักไม่ส่งผลเสียต่อร่างกายแต่อย่างใด เนื่องจากกรดในกระเพาะอาหารสามารถย่อยเมล็ดแตงโม และเปลี่ยนเป็นของเสียขับออกจากร่างกายได้อย่างไรก็ตามการรับประทานเมล็ดแตงโมจำนวนมากอาจส่งผลให้เกิดอาการท้องอืดมีแก๊สในกระเพาะอาหาร หรือทำให้ท้องผูกได้ก่อนรับประทานแตงโม จึงควรตรวจสอบให้แน่ใจว่าไม่มีเมล็ดหลงเหลืออยู่ในเนื้อแตงโม โดยเฉพาะเมื่อผู้ที่จะรับประทานเป็นเด็กเล็ก เพราะนอกจากอาจทำให้เกิดปัญหาในระบบทางเดินอาหารได้แล้วเมล็ดแตงโมยังอาจติดคอ หรือทำให้สำลักได้ ข้อควรระวังในการบริโภคแตงโม แม้แตงโมจะมีสารอาหารที่ส่งผลดีต่อสุขภาพ แต่หากรับประทานมากเกินไปก็อาจส่งผลเสียต่อสุขภาพได้ เช่น ทำให้มีปัญหาในระบบย่อยอาหารเช่นปวดท้องแน่นท้องท้องอืด มีแก๊สในกระเพาะอาหารท้องเสีย โดยเฉพาะในผู้ที่เป็นโรคลำไส้แปรปรวน และโรคกรดไหลย้อน เนื่องจากแตงโมเป็นผลไม้ที่อุดมไปด้วยคาร์โบไฮเดรต ซึ่งไม่สามารถย่อย และดูดซึมในทางเดินอาหารได้เช่นน้ำตาลฟรุกโตส อาจทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดสูงขึ้นได้ เนื่องจากแตงโมมีค่าดัชนีน้ำตาล หรือไกลซีมิกสูงหลังรับประทานเข้าไปอาจทำให้น้ำตาลในเลือดแปรปรวน หรือเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วจนส่งผลให้ควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดได้ยากขึ้น โดยเฉพาะในผู้ป่วยเบาหวาน หรือมีภาวะเสี่ยงเบาหวาน การรับประทานแตงโมอาจก่อให้เกิดภูมิแพ้ได้ โดยสามารถสังเกตได้จากอาการเช่นลมพิษปากบวมหน้าบวมหายใจลำบากหากพบอาการดังกล่าวควรหยุดรับประทานแตงโม และเข้าพบคุณหมอทันที เพราะหากปล่อยไว้อาจนำไปสู่ภาวะปฏิกิริยาแพ้รุนแรง ซึ่งอาจเป็นอันตรายถึงชีวิตได้ คนไทยโชคดีเหลือเกินที่เกิดมาบนผืนแผ่นดินที่อุดมสมบูรณ์ไปด้วยผลไม้เขตร้อนมากมายที่น่าทานมีประโยชน์ และราคาย่อมเยาทำให้เราได้ทานผลไม้ดีๆได้อย่างง่ายดายยิ่งอากาศร้อนตลอดปีแบบบ้านเราแล้ว แตงโมน่าจะเป็นผลไม้ชื่อแรกๆที่หลายคนนึกถึง นอกจากรสชาติหวานเย็นชื่นใจแล้ว แตงโมยังมีประโยชน์ต่อสุขภาพมากมายอย่างที่คุณคาดไม่ถึงเลยล่ะ ประโยชน์ของแตงโม แตงโมมีส่วนประกอบของน้ำอยู่มาก จึงช่วยดับกระหายคลายร้อนปรับให้ร่างกายเย็นลง มีวิตามินและแร่ธาตุมากมายทั้งเบต้าแคโรทีน ที่ร่างกายจะเปลี่ยนเป็นวิตามิน เอ วิตามิน บี วิตามิน ซี กรดโฟลิก แคลเซียม เหล็ก แมกนีเซียม ฟอสฟอรัส โพแทสเซียม และสังกะสี มีกรดอะมิโนที่ชื่อซิทรูลินที่ช่วยให้เส้นเลือดขยายตัว จึงดีต่อผู้ที่มีปัญหาความดันสูง ซิทรูลินยังช่วยชะลอวัย โดยเฉพาะส่วนสีขาวที่ติดกับเปลือกแตงโม ดังนั้นครั้งหน้าทานแตงโมเก็บเปลือกไปทำแกงส้มทานต่อได้ มีศักยภาพเป็นสารต้านออกซิเดชันที่ช่วยลดอัตราการเกิดของสารอนุมูลอิสระในร่างกาย แตงโมมีรสหวานฉ่ำแต่แคลอรี่ต่ำมาก จึงเป็นผลไม้ที่ดีต่อผู้ป่วยเบาหวาน และผู้ที่ต้องการลดน้ำหนัก ว่าแล้วก็ออกไปหาแตงโมทานดีกว่าผลไม้ ราคาไม่แพงหาทานง่าย ตลอดปีแถมยังรสชาติดีเยี่ยมทานได้แทบทั้งลูกแบบนี้คุ้มค่าคุ้มราคาจริงๆ แต่หากจะเก็บเปลือกมาทำอาหารอย่าลืมล้างให้สะอาดนะคะ เพราะอาจมีสารตกค้างจากยาฆ่าแมลงได้ค่ะ แตงโมกินเวลาไหนได้ประโยชน์สูงสุด แตงโมเป็นผลไม้ที่มีน้ำเยอะรสชาติหวานฉ่ำ และเป็นที่นิยมอย่างมากในช่วงฤดูร้อนนอกจากรสชาติที่สดชื่นแล้ว แตงโมยังอุดมไปด้วยสารอาหารที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพ แต่การกินแตงโมให้ได้ประโยชน์สูงสุดนั้นควรจะกินในช่วงเวลาใด บทความนี้จะพาคุณไปรู้จักกับช่วงเวลาที่เหมาะสมในการกินแตงโม เพื่อให้ร่างกายได้รับประโยชน์จากแตงโมอย่างเต็มที่ แตงโมกินเวลาไหนดี หนึ่ง กินแตงโมในช่วงเช้า ช่วงเช้าเป็นเวลาที่เหมาะสมที่สุดในการกินแตงโม เพราะร่างกายของเราต้องการน้ำและพลังงานหลังจากที่ผ่านการนอนหลับมาทั้งคืนแตงโมอุดมไปด้วยน้ำสูงถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ จึงช่วยให้ร่างกายชุ่มชื้นอีกทั้งยังมีคาร์โบไฮเดรตที่เป็นแหล่งพลังงานที่ง่ายต่อการย่อยช่วยให้รู้สึกสดชื่นและกระปรี้กระเปร่าตลอดวัน สอง กินแตงโมก่อนออกกำลังกายแตงโมเป็นผลไม้ที่มีน้ำตาลธรรมชาติช่วยเติมพลังงานให้ร่างกายได้อย่างรวดเร็วการกินแตงโมก่อนออกกำลังกายสัก สามสิบ นาทีจะช่วยเพิ่มพลังงาน และให้ร่างกายพร้อมทำกิจกรรมที่ใช้แรงหนักอีกทั้งยังช่วยให้กล้ามเนื้อได้รับการฟื้นฟูได้เร็วขึ้นเนื่องจากแตงโมมีสารแอนตี้ออกซิแดนต์เช่นไลโคปีนและวิตามินซี สาม กินแตงโมหลังออกกำลังกายหลังออกกำลังกายเป็นช่วงเวลาที่ร่างกายเสียเหงื่อ และสูญเสียน้ำการกินแตงโมหลังจากนั้นจะช่วยเติมน้ำและแร่ธาตุที่ร่างกายสูญเสียไป อีกทั้งยังช่วยลดอาการกล้ามเนื้ออักเสบ และฟื้นฟูกล้ามเนื้อจากการใช้แรงในการออกกำลังกาย สี่ กินแตงโมในช่วงบ่ายช่วงบ่ายที่คุณรู้สึกง่วงหรือล้าจากการทำงานการกินแตงโมจะช่วยให้คุณรู้สึกสดชื่นและกระตุ้นพลังงานอย่างรวดเร็วเนื่องจากแตงโมมีปริมาณน้ำมาก และมีแคลอรี่ต่ำจึงเป็นของว่างที่ดีสำหรับผู้ที่ต้องการควบคุมน้ำหนัก ห้า หลีกเลี่ยงการกินแตงโมก่อนนอนถึงแม้ว่าแตงโมจะมีประโยชน์มากมายแต่การกินแตงโมก่อนนอนอาจทำให้คุณตื่นมาปัสสาวะกลางดึกเพราะแตงโมมีน้ำเยอะการกินในช่วงเวลากลางคืนอาจรบกวนการนอนหลับนอกจากนี้ยังอาจทำให้ร่างกายได้รับน้ำตาลมากเกินไปในเวลาที่ร่างกายไม่ได้เผาผลาญ ประโยชน์ของแตงโม ช่วยให้ร่างกายชุ่มชื้นด้วยปริมาณน้ำที่สูงการกินแตงโมจึงช่วยป้องกันการขาดน้ำเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกัน วิตามินซีในแตงโมช่วยในการเสริมสร้างภูมิคุ้มกัน ป้องกันการอักเสบ ไลโคปีนในแตงโมเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่ช่วยลดการอักเสบและปกป้องเซลล์ต่างๆในร่างกาย สรุปการเลือกช่วงเวลาที่เหมาะสมในการกินแตงโมจะช่วยให้คุณได้รับประโยชน์จากสารอาหารได้อย่างเต็มที่ไม่ว่าจะเป็นช่วงเช้าก่อนหรือหลังออกกำลังกาย และช่วงบ่ายที่ต้องการความสดชื่นแต่ควรหลีกเลี่ยงการกินในเวลากลางคืนเพื่อไม่ให้รบกวนการนอน การรับประทานแตงโมอย่างเหมาะสมและถูกต้องจะช่วยให้ร่างกายได้รับคุณค่าทางโภชนาการและสุขภาพที่ดีอย่างยั่งยืน จบแล้วจ้า สวัสดีค่ะ